โค้ชพันธ์ครับเกมนี้เป็นไงบ้างครับพบน่าน
ครับก็เจอน่านวันนี้ก็ตามเป้าที่เราวางไว้นะครับ คือเราวางเป้าไว้ที่สามแต้มนะครับ ก็ปัญหาเราก็คือเดิมๆคือนักเตะเราช่วงนี้บาดเจ็บกันเยอะนะครับ ตัวหลักเราบาดเจ็บนะครับ แต่น้องๆที่เหลือก็ลงไปทำหน้าที่ได้ดี ซึ่ง วันนี้น้องๆเราเล่นได้ดี รูปเกมอะไรตั้งแต่เราปรับมาน้องๆ สามารถช่วยกันเล่น แล้วก็การต่อบอลในแดนกลางก็ ดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเหลือจังหวะสุดท้ายนะครับ เหลือจังหวะสุดท้ายเดี๋ยวสตาฟโค้ชก็จะพยายามปรับจูน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องยอมรับ น่านด้วยที่มาทั้งรับแล้วก็ทั้งเชฟอย่างแน่นที่ว่าแม่โจ้เราเจาะไม่ได้นะครับ ก็ก็ตามเป้าครับวันนี้ก็คือสามแต้มเพื่อก่อติดหัวตารางอยู่ตรงนี้ครับ
ครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ครับวันนี้ถือว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่วันนี้เราก็ปล่อยให้ลงไปสองคนนะครับ
การโชว์ฟอร์ม
คือเจ้ากล้องกับเจ้าโน่ แล้วก็มีเจ้าลีจากเกาหลีที่ว่าเราเปลี่ยนลงไปท้ายเกมก็ พอใจในระดับหนึ่งกับกับน้องที่อายุแค่ สิบเก้า ยี่สิบ ปีที่ที่เรามาเสริมทัพตรงนี้ครับก็ก็ถือว่าสอบผ่านครับ
ครับครับวันนี้ถือว่าเมโจ้นะฮะได้เก็บสามแต้มแรกนะฮะในในในอินทนินวันนี้การที่มีส่งผลกระทบส่งผลกับแม่โจ้ไงบ้างครับในการกลับมาเล่นอินทนินอีกครั้งหนึ่ง
ครับเหมือนผมผมบอกมาตลอดว่าเราใช้สนามลำพูนมา สองสาม แมตช์ที่ผ่านมา มันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับเราออกนอกบ้านไปเล่น แต่วันนี้เรามาเล่นในสนามอินทนินซึ่งเป็นรังเหย้าของพวกเราน้องๆก็สดแล้วก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ออกจากโรงแรมสมาคมศิษย์เก่าเราก็มาสนามเลยก็ ก็ถือว่า สะดวกขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็น้องก็ได้พักผ่อนเพียงพอที่จะสู้กับเกมนี้ครับ
สำหรับฝากถึงแฟนคลับแม่โจ้หน่อยครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องชาวลำพูนเชียงใหม่ศิษย์เก่าแม่โจ้ชาวกระบอยทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจ ทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดของพวกเราเราก็ จะ เก็บแต้มนัดต่อนัดไปจะวางเป้านัดต่อนัดไปนะครับเพื่อเพื่อลุ้นในในในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับเหลืออีกเจ็ดนัดผมว่า น่าจะลุ้นกันสนุกครับสามทีมสี่ทีมพิษณุโลก วัดโบสถ์แล้วก็อุตรดิตถ์แม่โจ้ตรงนี้นะครับก็ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์พวกเราครับ แย่งพื้นที่อันดับสองในสนุกแน่นอนครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ